ใครอยากหนีร้อนแต่เบื่อนอนอยู่บ้านแล้วก็เบื่อเดินห้างแล้ว วันนี้เราจะพาไปเที่ยวพิกัดใกล้ๆกรุงกันค่ะ กับ สิบ ที่เที่ยวรับซัมเมอร์ ขับรถจากกรุงเทพไปได้ชิลๆ แต่ละที่มีกิจกรรม cool ๆให้ไปหลบร้อนพึ่งเย็นกันเพียบ พร้อมแล้วตามมาดูกันเลยค่ะว่าจะมีที่ไหนบ้าง เริ่มต้นที่พิกัดใกล้กรุงที่ฮอตฮิตอยู่ตลอดเวลา เพราะตอบโจทย์การพักผ่อนทั้งเรื่องกินพักเที่ยวอย่างพัทยาค่ะ เมืองชายทะเลที่เต็มไปด้วยที่พักสวยๆริมทะเล มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ที่สำคัญก็มีที่เที่ยวให้เราไปคลายร้อนกันเพียบ ทั้งสวนน้ำรามายณะ สวนน้ำคาทูเน็ตเวิร์ก แถมยังมีอาณาจักรน้ำแข็งอย่าง Frost Magical Ice of Siam ให้เราไปเช็คอิน สัมผัสความหนาวระดับ สิบ องศา บอกคำเดียวเลยว่าเย็นสะใจจนลืมไปเลยว่าอยู่เมืองไทยจ้า ขยับมาที่เกาะขาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะ เป็นเกาะสวยน้ำใสใกล้กรุงที่เหมาะกับคนที่กำลังมองหา one day trip โดนๆ ที่นี่ไม่สามารถค้างคืนบนเกาะได้ ต้องไปเช้าเย็นกลับเท่านั้น แต่รับประกันเลยว่าฟินสุดๆแน่นอน เพราะน้ำทะเลใสมาก มีทั้งจุดชมวิวสวยๆ จุดดำน้ำชมปะการัง ทักทายเจ้าปลานีโม มีสะพานไม้หลังเกาะให้มาแชะภาพเก๋ๆอวดเพื่อนได้ด้วย เรียกได้เลยว่า perfect ค่ะ ซัมเมอร์นี้ต้องมาดิครับ พาเปลี่ยน feel บ้างค่ะ มาล่องแพเปียกนอนโฮมสเตย์กินปูกันแบบจัดเต็มที่จันทบุรี ซึ่งจริงๆแล้วเมืองจันทร์เนี่ยเขามีที่เที่ยวเยอะมาก มีหลายโซนหลายอารมณ์ให้มาเลือกพัก ทั้งภูเขาน้ำตก แม่น้ำ ป่าชายเลนทะเล แต่ทีเด็ดอยู่ที่เหล่าโฮมสเตย์ที่มาพร้อมแพ็กเกจดีๆ ที่จัดให้เรามาพักผ่อนกันได้แบบครบเครื่อง มีทั้งปูทั้งกิจกรรมล่องแพ และยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าได้มาล่องแพเปียกโดดน้ำตุ้มใหญ่ๆให้สะใจ มันดีต่อใจมากๆเลย คราวนี้มาชื่นใจไปกับบรรยากาศกรีนๆและสายน้ำไหลเย็นกันที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างค่ะ พิกัดนี้ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติสุดๆ เพราะบรรดาที่พักจะแอบอิงอยู่ริมน้ำ เป็นสไตล์แพไม้เหมาะกับการพักผ่อนชิลๆท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวสบายตา ซึ่งแต่ละที่พักก็มักจะมีกิจกรรมล่องแพและสามารถเล่นน้ำได้จากหน้าที่พักเลยด้วย แต่เพื่อนๆอาจจะต้องใส่ชูชีพลงเล่นน้ำกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ยังเอาใจคนชอบเล่นน้ำกันต่อค่ะ แต่จะพาแวะมาที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกันบ้าง ซึ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องมาโซนริมแม่น้ำเพชรกันเลยจ้า เพราะมีที่พักบรรยากาศดีให้เลือกพัก พร้อมลงเล่นน้ำกันได้เพลินๆ หลายที่ก็มีสไลเดอร์ให้ด้วย up level ความมันในการเล่นน้ำเข้าไปอีก ไปต่อไม่รอแล้วจ้า กับเมืองตากอากาศใกล้กรุงอย่างหัวหิน ทะเลสุดชิลที่หลายคนมาแล้วก็อยากกลับมาอีก เพราะชื่นชอบในบรรยากาศสบายๆ มีที่พักและที่เที่ยวหลากหลายให้เลือกเช็คอิน แถมยังมีของอร่อยให้เลือกกินได้จนพุงกาง และแถมใครอยาก hang out แบบชิคๆ ที่นี่เขาก็มี Scene Space community เก๋ไก๋ริมทะเล ที่มีทั้งแกลเลอรี่ ร้านค้า คาเฟ่ ร้านอาหารและที่พักด้วยค่ะ ตอบโจทย์คนกรุงมากๆ อีกที่เที่ยวซึ่งเหมาะกับการไปเที่ยวช่วงหน้าร้อนมากๆ นั่นก็คือจังหวัดนครนายกค่ะ เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งน้ำตก ที่เต็มไปด้วยพิกัดคลายร้อน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรอง น้ำตกสาริกา หรือว่าแก่งสามชั้น ถึงแม้ว่ามาในช่วงหน้าร้อนน้ำอาจไม่มากเท่าช่วงหน้าฝนนะคะ แต่เราก็ยังแวะมาเล่นน้ำแช่น้ำกันได้ชุ่มกายสบายใจจ้า อีกทั้งยังมีที่พักบรรยากาศดีให้เลือกเพียบ บางที่ก็อยู่ติดริมน้ำ บางที่ก็มีสวนน้ำให้เล่น สนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งพิกัดใกล้กรุงที่หลายๆคนหลงรักอย่างสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองกลางหุบเขา บรรยากาศดีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีที่เที่ยวให้เลือกเช็คอินเพียบ แต่ที่อยากชี้เป้าให้ไปแวะก็คือคอโลฟิล เป็นฟาร์มเมลอนและคาเฟ่สุด green ที่บรรยากาศน่ารักมาก มีกิจกรรมสนุกๆใกล้ชิดธรรมชาติให้เลือกทำเพียบ แถมยังมีโซนคาเฟ่ที่เสิร์ฟทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่ fresh สุดๆไปเลยและถ้าใครอยากหาที่เล่นน้ำ เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Resort Water Park สวนน้ำแห่งแรกและแห่งเดียวในสวนผึ้งที่บรรยากาศฟินระดับ สิบ เพราะตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแสนสงบ แถมยังมีสไลเดอร์ยักษ์สุดมันและทะเลเทียมให้มันละลาลอยกันเพลินๆด้วยค่ะ ชวนมาเช็คอินริมคลอง กินพักเที่ยวริมน้ำ เติมความสดชื่นกันที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามกันบ้างค่ะ ที่นี่ใครๆก็มาเดินเที่ยวตลาดน้ำอัมพวากันใช่ไหมคะ เพราะว่าของกินอร่อยๆเพียบ มีปลาทูตัวโตๆมันๆให้ซื้อกลับไปทานกันได้ด้วย แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของอัมพวา เราขอยกให้กับเหล่ารีสอร์ทริมน้ำเลยค่ะ เพราะหากเราเช็คอินที่พักริมน้ำ นอกจากจะได้กินลมชมวิวแม่น้ำลำคลองกันแล้ว ก็ยังจะได้ใส่บาตรพระที่นั่งเรือมาบิณฑบาตยามเช้าด้วย เรียกได้ว่าเย็นกายและยังเย็นใจด้วยค่ะ พิกัดสุดท้ายแล้วค่ะ กับจังหวัดนครปฐม บอกเลยว่าใครเป็นสาย cafe hopping ต้องมาที่นี่ เพราะเต็มไปด้วยคาเฟ่สวยบรรยากาศดี ให้หนีร้อนมาพึ่งเย็นกัน มีทั้งคาเฟ่วิวสวนที่ร่มรื่นสดชื่นสุดๆ คาเฟ่ริมน้ำที่นั่งห้อยขา รับลมได้ชิลๆ หรือแม้แต่คาเฟ่ที่มีเรือให้พายเล่น ก็มีให้เราเลือกมาเช็คอินกันได้ในละแวกนี้ค่ะ ฉะนั้นใครมีเวลาน้อย แต่อยากหาที่ขับรถแวะมาชิมอาหารอร่อยกินบรรยากาศดีๆ ปักหมุดเลือกนครปฐมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ สิบ พิกัดเที่ยวใกล้กรุงรับซัมเมอร์ที่เรานำมาฝากกัน ใครอยากได้รายละเอียดเจาะลึกข้อมูลแน่นๆของแต่ละที่ก็คลิกลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ใน description ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจของชิลไปไหน เพื่ออัปเดตวิดีโอดีๆและข้อมูลท่องเที่ยวโดนๆก่อนใครด้วยค่ะ